จากพื้นที่แห้งแล้งสู่ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ การพลิกฟื้นผืนดินให้เขียวขจีด้วยการจัดการน้ำของกรมชลประทาน สร้างอนาคตและความสุขให้กับคนในพื้นที่ อ่างเก็บน้ำบ้านเพชร คือต้นสายธาร จุดกำเนิดของส้มโอ จี ไอ เมืองชัยภูมิ
บ้านนี้เนี่ยเบิดเมียงแห้งแล้งสูงกว่าเขาที่สุด มีแตะโคกหินแห่น่ะ
เมื่อก่อนต้องรอน้ำฝนนะครับ
น้ำขาดแคลนมากต้องอาศัยเครื่องสูบไปสูบลงมาช่วยเกษตรกร
น้ำเคยแล้งสุดเหลือน้ำแค่สามหมื่นเกษตรกรกับทางเจ้าหน้าที่ชลประทานก็พยายามหาทางช่วยเหลือ
พอมีอ่างชลประทาน เริ่มมีสุยางแล้วมัน
อ่างเก็บน้ำบ้านเพชรนะฮะจะมีทำนบดินยาว สาม กิโลเมตร มีความจุนะครับที่ระดับเก็บกักอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร มีระบบส่งน้ำเป็นคลองส่งน้ำสองสาย คลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวาและฝั่งซ้าย อ่างเก็บน้ำบ้านเพชรแห่งนี้ถือว่าเป็นต้นแบบนะครับ ถือว่ามีความสำเร็จในการบริหารจัดการน้ำชลประทานเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีการใช้กระบวนการในการจัดการน้ำชลประทานให้เหมาะสมกับพื้นที่ แล้วก็มีกระบวนการการมีส่วนร่วมของราษฎรในพื้นที่ในการบริหารจัดการน้ำร่วมกัน มีผลทำให้ผู้ใช้น้ำในพื้นที่นะฮะมีผลผลิตทางการเกษตรเพื่อป้อนให้ผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนฮะจะมีผลผลิตเป็นข้าว และในช่วงฤดูแล้งจะมีผลผลิตเป็นไม้ผล
เราบริหารจัดการกับกลุ่มเกษตรกรแบบพึ่งพาอาศัยแบ่งให้แบ่งรับ เกษตรกรและผู้ที่ดูแลอ่างเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีปัญหาอะไรปรึกษาพูดคุยกันทำให้การบริหารจัดการอ่างบ้านเพชรเป็นไปด้วยดีและก็มีกลุ่มเกษตรกรที่เข้มแข็ง เกษตรกรก็จะสะท้อนปัญหามาที่กลุ่มกลุ่มก็จะเก็บรวบรวมปัญหามาที่ประธานประธานก็จะรวบรวมปัญหาต่างๆมาที่เจ้าหน้าที่อ่างเพื่อประเมินปัญหาต่างๆและก็ร่วมกันลงไปดำเนินการแก้ไข พ่อบุญมีเป็นบุคคลบุคคลแรกก็ได้นำส้มโอเข้ามาปลูกในพื้นที่ แล้วก็กระจายความรู้ต่างๆของการปลูกส้มโอซึ่งเป็นผลผลิตที่ดีมาก
คืออ่างเก็บน้ำบ้านเพชรมีอยู่แล้วผ่านสวนผมเลย ปีสามศูนย์เลยเลยตัดสินใจทำเลยครับ
พื้นที่ของอ่างบ้านเพชรอำเภอบ้านแท่นเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินที่เหมาะสมกับส้มโอก็เลยกลายเป็นส้มโอ จี ไอ อ่างบ้านเพชร
ทุกแปลงครับต้องมีบ่อละ มีบ่อเพื่อเก็บกักน้ำเนี่ยเพื่อจะลดได้ความต้องการเราเลยพอทางชลประทานเปิดน้ำเรามาเราก็มีการนัดหมายกันเปิด อย่างผมได้จัดการเป็นระยะเลยนะครับ
พอคณะกรรมการกับเจ้าหน้าที่ตกลงกันแล้วแม่นบ่ครับ ได้มติในที่ประชุมแล้วกำหนดการในการจ่ายน้ำเขามีข้อกำหนดการไว้จังไดแน่ ประชุมเมื่อวันที่ยี่สิบห้าอาจจะจ่ายน้ำเป็นเมื่อวันที่หนึ่งจังซี่ก็ก่อนจะจ่ายน้ำก็ให้สมาชิกไปทำความสะอาดเมียงใส่ไก่ ปรึกษาหารือกันว่าเขาสิจ่ายน้ำให้กับสมาชิกผู้ปลูกพืชฤดูแล้งกับสวนส้มโอเมื่อใดจังซี่นะครับ
ห้าธันวาคือเปิดน้ำให้กลุ่มส้มโอ ต้องขึ้นน้ำเพื่อเป็นมงคลเป็นวันที่ห้าธันวา ส้มโอในเดือนที่อร่อยมากคือเดือนแม่ครับเดือนสิงหา ไปทินมงคลเลยผลผลิตออกอร่อยมากเพราะอากาศมันคลายกดได้ไวมันก็มีโอกาสที่จะหวาน มันไม่เปรี้ยวมีกลิ่นหอมด้วยครับ
มั่นใจเต็มที่ครับเพราะว่าเรามีบ่อน้ำ ไว้ใช้แล้ว เปลี่ยนแปลงมากครับถ้าทำนาไร่หนึ่งนี่ได้ประมาณ ห้าพัน หกพัน นี่อย่างสูง แต่ส้มโอนี่ไร่ละ สองแสนถึงสามแสนต่อไร่รายได้มันดีนะครับน้ำคือชีวิตของทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์พืชต้องการน้ำทุกอย่าง ถ้าไม่มีน้ำทุกชีวิตจะไม่มีความหมาย
น้ำทุกหยดมีประโยชน์ชีวิตเกษตรกรเองก็คือแหล่งน้ำ กรมชลประทานเนี่ยเป็นหลักเนาะ ก็เป็นทุนหลักเลยของเกษตรกร
รสชาติของส้มโอ จี ไอ เมืองชัยภูมิ มีจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ได้ นั่นเป็นเพราะแร่ธาตุในแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ และความชุ่มชื้นของผืนน้ำ อ่างเก็บน้ำบ้านเพชรจึงเปรียบเสมือนหัวใจหลักของการพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนอย่างยั่งยืน